I painted my nails for my birthday. I turned to gray, my color had drained. 'Cause I finally saw.
สวัสดีค่ะ ดิฉันมะเหมี่ยว เว็บมาสเตอร์ประจำเว็บไซต์ ด็อกไอไลค์ดอทคอม พบกับดิฉันและคุณหมอต้นได้ในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธที่ สาม ของทุกเดือนค่ะ สำหรับ Dog Close Up Zoom Zoom ในตอนนี้นะคะ มะเหมี่ยวก็มีเทคนิคง่ายๆในการจับน้องหมาไม่ให้ดิ้นเวลากรูมมิ่งหรือทำแผลมาฝากกันค่ะ ปัญหานี้จัดการได้ไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เราต้องรู้จักวิธีการจับน้องหมาที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้น้องหมาขัดขืนเท่านั้นเองค่ะโดยวิธีจับน้องหมาไม่ให้ดิ้นนะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด สาม วิธี แต่จะเป็นวิธีอะไรบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ
I thought we had.
จับน้องหมาหันข้างโดยให้ตัวเราอยู่ด้านซ้ายของน้องหมานะคะ แต่ในกรณีที่ถนัดมือซ้าย ให้เราอยู่ด้านขวาของน้องหมาค่ะ ใช้แขนซ้ายอ้อมลำคอน้องหมาไปจับต้นขาด้านใน จากนั้นให้เอาแขนขวาอ้อมช่วงท้องของน้องหมาไปจับที่ต้นขาหลังด้านใน และค่อยๆดันน้องหมาเข้าหาตัว ยกขาน้องหมาขึ้น เอนให้นอนตะแคงอย่างช้าๆ และเพื่อป้องกันน้องหมาดิ้น เราจะทำอุ้งมือในลักษณะฉก แล้วจับกดที่คอน้องหมา ส่วนมืออีกข้างก็จับที่สะโพกของน้องหมาแล้วก็กดลงค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆลองคลายมือออกเพื่อดูว่าน้องหมาดิ้นหรือเปล่า ถ้าน้องหมาไม่ดิ้นแสดงว่าเขายอมจำนนแล้วค่ะ
I painted my nails for my birthday.
ให้ผู้เลี้ยงยืนอยู่ด้านข้างของน้องหมา เช่นเดียวกับวิธีการจับน้องหมานอนตะแคงค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้แขนซ้ายรวบใต้ต้นคอของน้องหมา มือจับกดบริเวณหลังต้นคอน้องหมาค่ะ แล้วค่อยใช้แขนข้างขวานะคะ อ้อมด้านหลังช่วงท้ายลำตัว แล้วกดน้ำหนักแขนลงที่หลังของน้องหมา เพื่อให้น้องหมานั่งลงค่ะ จากนั้นให้ค่อยๆจับขาหน้าของน้องหมายื่นออกมาด้านหน้านะคะ เพื่อเลื่อนให้น้องหมาหมอบลงค่ะ แล้วจึงใช้แขนซ้ายรวบใต้คอของน้องหมา มือจับกดบริเวณหลังต้นคอ ส่วนแขนข้างขวานะคะ ก็ให้กดล็อกช่วงกลางลำตัว ดึงน้องหมาเข้าหาตัวเอง เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
I thought we had something golden.
ให้ยืนอยู่ด้านข้างของน้องหมาเช่นเดิมค่ะ จากนั้นใช้แขนซ้ายรวบใต้คอของน้องหมา มือจับกดบริเวณหลังต้นคอ ใช้แขนข้างขวาอ้อมหลังน้องหมาช่วงท้ายลำตัว แล้วกดน้ำหนักแขนลงที่หลังของน้องหมา เพื่อให้น้องหมานั่งลง แต่ถ้าเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กมากๆ อาจใช้แค่การจับใกล้ๆบั้นท้ายของน้องหมา แล้วจับกดลงก็ได้ค่ะ จากนั้นดันน้องหมาเข้าหาตัวเรา เพื่อไม่ให้พวกเขาดิ้นหนีนั่นเองค่ะ
You. It hurts right now, but I know it's true.
ในกรณีที่เป็นน้องหมาสายพันธุ์กลางหรือสายพันธุ์ใหญ่นะคะ อาจจะบังคับได้ยาก ให้ผู้เลี้ยงใช้วิธีจับน้องหมายืนขึ้นนะคะ แล้วก็นั่งคล่อมน้องหมานะคะ ให้น้องหมานั่งลง จากนั้นนะคะ ให้ใช้ต้นขาหนีบสะโพกของน้องหมาไว้ เพื่อไม่ให้น้องหมาลุกขึ้นนะคะ และใช้มือทั้งสองข้างดึงขาหน้าของน้องหมาลงนะคะ เพื่อให้น้องหมาอยู่ในท่านอน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
'Cause I finally saw how you hurt me. I was blinded by love, rewarded with pain.
การจับน้องหมาไม่ให้ดิ้นเวลากรูมมิ่งหรือทำแผลด้วยวิธีที่ถูกต้อง จะช่วยให้น้องหมาอยู่ในความสงบ ไม่เกร็ง ทำให้ง่ายต่อการดูแลน้องหมานั่นเองค่ะ เพราะสุนัขไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นหน้าที่ของผู้เลี้ยงที่จะต้องดูแล ดังนั้น ถ้าสุนัขป่วยอย่าเพิ่งโทษสุนัข ให้หันกลับมาซูมดูพฤติกรรมของตัวคุณเองก่อนว่า คุณดูแลสุนัขของคุณดีแล้วหรือยัง และพบกันได้ใหม่ในรายการ Dog Close Up Zoom Zoom เป็นประจำทุกวันพุธที่สามของทุกเดือน เพื่อนๆสามารถติดตามรายการของเราได้ที่ YouTube Dogilike Channel Facebook Fanpage Dogilike และเว็บไซต์ ด็อกไอไลค์ ดอท คอม สวัสดีค่ะ
That we would grow old, but I
อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอย่าก้าวขาด้วย
know that
สเต็ปเทพเหรอ
but I will get over you.